สวัสดีครับอยู่กับแจ็คโฟคิงเหมือนเดิมครับ วันนี้มาทำอะไรวันนี้มาอัปเดตประจำอัปเดตสต็อกประจำเดือนสิงหาดีกว่านะครับว่า มีรุ่นอะไรน่าใช้แล้วว่าเลขไมล์เท่าไหร่สภาพเป็นยังไงดีไปดูดีกว่าว่ามีรุ่นอะไรบ้างครับโอเค เริ่มกันตั้งแต่คันแรกเลยนี่พี่กบยักษ์นี่เลย Cayenne เป็น Cayenne E เป็น Cayenne E Hybrid Coupe นะครับบอกเลยว่าคันนี้ก็ดุดันพอๆกับพี่เขียวเลยนี่พอบ้านสิ่งที่หมดกับซุปเปอร์คาร์ทันนะครับนี่เลย Audi อาร์ เอส คิว สาม นะครับบอกเลยว่าน่าใช้สุดๆเลยสี่ร้อยม้าเน็ตๆวิ่งหวดหัวจี๊ดๆไปเลยนะครับโอเคมาต่อกับคันที่สองเอ้ยเดี๋ยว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 จะต่อคันที่สองที่สามอะไรล่ะนี่คันนี้ก่อนเลยคันนี้ไม่แค่ สองหมื่นหกพัน นะคันนี้มาแค่ สองหมื่นหกพัน แล้วฟิล์มรอบคันเน้นรอบคำว่ารอบคันเลยอุ้ยเธอมากับฝน เธอมากับฝนเนี่ยมาแล้วน่ะเม็ดเม็ดเม็ดมาลงมาเลย <laughs> เอาล่ะเริ่มกับคันนี้เลย Audi อาร์ เอส คิว สาม คันนี้ไม่ สองหมื่นสี่พัน ครับโอเคมาต่อคันที่สามครับพี่ จี แอล ซี สี่สิบสาม นั่นเองพี่ปีศาจ เอ เอ็ม จี นี่ครับให้ฉายาเขาว่าปีศาจ เอ เอ็ม จี ได้เลยอยู่ในลุคความเป็นพ่อบ้านแต่ให้ความสปอร์ตดุดันโหดขับสี่ หุ่นหวดยิงโค้งหุ่นหวดได้สบาย จี แอล ซี สี่สิบสาม คันนี้ไม่แค่หมื่นกับอีกสองร้อยกว่าโลนะครับโอเค คันนี้ผมว่าถ่ายไปหลายคลิปแล้วเนาะ บอกเลยว่าโหดสตาร์ทแต่ละครั้งหรือในนั่งแต่ละครั้งความเป็นปีศาจ เอ เอ็ม จี เข้าเข้าตัวทันทีเลยนะความโหดดุดัน belt แดงเบาะดำเบาะดำด้ายแดงสวยแล้วก็เป็นแผงคาร์บอนแผงคอนโซลกลางเป็นคาร์บอนนะครับแล้วก็นี่มาต่อกับคันที่สี่เลยแต่คันนี้ติดจองแล้วนะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สี่ ราคาล้านหน่อยๆบอกเลยว่า น่าใช้ประหยัดขับดีนี่ขับสี่ด้วยบอกเลยว่าคันนี้เป็นระบบขับสี่เช่นกันนะครับบอกเลยว่าน่าใช้สุดๆนี่ราคาล้านหน่อยๆ เอ็กซ์ สี่ ด้วยนี่มา เอ็กซ์ สี่ กันอีกครั้งหนึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ สี่ นะครับคันนี้บอกเลยว่าคันนี้ก็น่าใช้เช่นกันนะแล้วเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล นี่ครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล น่าใช้สุดๆเลยเป็นตัวอ่าปีสิบเก้าที่เปลี่ยนโฉมก่อน แอล ซี ไอ นะครับนี่เป็นระบบ X-Drive สองศูนย์ ดี ดีเซลนะครับแล้วคันนี้มาแค่เลขมาแค่ หมื่นเก้าพัน เองนะน่าใช้สุดๆเลยนะมาแค่ หมื่นเก้าพัน แล้วบอกเลยว่าเจ้าของเดิมน่ารักสุดน่าน่ารักนะรักษารถดีแล้วเบาะยังไม่มีเหี่ยวย่นหรือการพับของการนั่งของคนใช้เกิดขึ้นนะครับโอเคมาต่อกับคันนี้เลย บี เอ็ม ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ไอ กันบ้างทีนี้ไม่ได้ถ่ายข้างหน้าไม่ใช่เพราะอะไรเห็นฝนตกแล้ว แอบฝนพอถ่ายปุ๊บฝนตกปั๊บทันทีเลยคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้แต่ต้องบอกก่อนนะว่าคันนี้เนี่ยเป็นจุดไคลแม็กซ์เลยว่าคันนี้สามารถ จดเป็นมือหนึ่งได้เลยนะเพราะอะไรคันนี้ยังไม่มีผ่านการจดทะเบียนนะครับมากับเลขไมล์แค่ ห้าพัน กับห้าสิบกิโลทุ่นๆเลยนะ ห้าพัน กับห้าสิบโลนี่นะ สวยๆ เนียบๆได้ไปบอกเลยว่าเทียบเท่ามือหนึ่งไมล์ขยับเขยื้อนนิดหน่อยนี่ครับคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้ฝุดๆเลยนะฝุดๆนะนี่เลย โลโก้ ห้าสิบ ปีคันนี้มีมาให้ แล้วเบาะสีส้มมากับส้มโทนเดียวกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู แซด โฟร์ เลยนะครับ โอเค น่าใช้สุดๆเลยนะคันนี้เป็นเป็นตัวจี๊ดแต่ตัวจี๊ดแต่ก็เขาเรียกว่าตัวเล็กแต่ก็ซีดอ่ะคันนี้บอกเลยว่าน่าใช้ แล้วก็มาต่อกับคันนี้เลย บี เอ็ม ดับเบิลยู สาม ห้าสามศูนย์ อี Elite นี่แต่คันนี้บอกว่าไม่ใช่เป็น M Sport นะ แต่ตัวคันนี้เป็นตัว Plug-in Hybrid ด้วย น่าใช้ประหยัดขับในเมืองคล่องขับในเมืองคล่องตัวนั่งสบายนะ บอกเลยว่า มันไม่ใช่ใหญ่ มันไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่เอาจริงนั่งข้างหลังสบายมาก อารมณ์ feel เดียวกับ look ผู้บริหารนั่นเองเนาะ คันนี้มากับแค่ไมล์แค่ สามหมื่นหนึ่งพัน กว่าโล นี่ครับ สวย เป็น Plug-in Hybrid ขับในเมืองบอกเลยว่าถ้าชาร์จแบตเต็มไม่เสียน้ำมันสักหยดแน่นอนครับ โอเค มาต่อกับพี่ปีศาจ เอ เอ็ม จี อีกคันเลยบอกเลยว่าปีศาจที่บอกเลยว่าใส่สูทผูกไทใส่แต่ใส่ถุงมือเลสสูทใส่หมวกกันน็อกเนาะนี่เลย ซี แอล เอส ห้าสาม โฟร์ Matic Plus นั่นเองครับ บอกเลยว่า โอ้โหหล่อดุดันไม่เกรงใจใครล้อห้าก้านคู่ เอ เอ็ม จี Ducktail มีมาให้ท่อคู่ออกซ้ายท่อคู่ซ้ายขวามีมาให้นะครับ นี่แบบโลโก้ เอ เอ็ม จี เบาะดำด้ายแดง belt แดง บอกเลยว่าโหดดุดัน สปอร์ต look ผู้บริหารชอบใช้ อ่ะต่ออีกคันหนึ่งรถตู้สุด วี ไอ พี ของของที่ร้านเลยคันนี้เลยครับ Toyota Alphard ตัว เอส ซี Package Top สุดตารางนะครับ โอเค คันนี้มากับแค่ไมล์เจ็ดหมื่นกว่า น่าใช้สุดๆ เนาะแล้วสภาพโดยรวมก็ย้อนกลับไปดูคลิปที่ผมรีวิวให้ได้เลยนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยไมล์ลืมพูดไปคันนี้ไมล์แค่ห้าหมื่นหน่อยๆห้าหมื่นกับห้าร้อยกว่าโล นี่ครับ ซี แอล เอส ห้าสาม เป็นรถที่ยาวแต่ให้ความสปอร์ตดุดันนะครับ สวยเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้าผมว่าก็พูดไปหลายคลิปแล้วนะ ซี แอล เอส ห้าสาม เนี่ย น่าใช้สุดๆแล้วมาแล้วเทคโนโลยีก็ยังล้ำอยู่เหมือนขี่ยานแม่นะครับ โอเคมากับรถอีกคันหนึ่งที่ราคาประหยัดพอๆกับ เอ็กซ์ สี่ เลยนะครับ นี่เลย คันนี้มากับรุ่น C สามร้อย E Plug-in Hybrid นะครับ เป็นระบบ อี คิว Power คือเป็น Plug-in Hybrid นั่นแหละ นี่ครับ เป็นตัว C สามร้อย E Avantgarde นะ สังเกตใจได้จากที่ไหน อย่างแรกจุดสังเกตเลยคือล้อ ล้อ เอ เอ็ม จี เนี่ย สังเกตอย่างหนึ่งก็คือ เอ เอ็ม จี ตรงกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นเขี้ยวๆ ช่วงนี้ จะเป็นเขี้ยวๆ นั่นคือ เอ เอ็ม จี ครับ หรือว่าถ้าเป็น เอ เอ็ม จี Dynamic ก็จะเน้นหรูหราแบบประมาณนี้ อ่า โอเค คันนี้ต่อก่อน คันนี้ฟังดูเหมือนเลขไมล์จะเยอะแต่บอกเลยว่าเจ้าของเดิมรักษาดีมากๆเบาะยังไม่มีบานการพับเหี่ยวย่นหรือมีรอยแบบใช้งานหนักๆเกิดขึ้นบอกเลยว่ารักษาดีเหมือนฟังดูตัวเลขไมล์เหมือนจะเยอะนะไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นกว่าโลคันนี้นะครับ น่าใช้ไหม แล้วราคาล้านหน่อยๆน่าใช้นะ บอกเลยว่าล้านหน่อยๆล้านกลางๆเนี่ยน่าใช้มากเป็นระบบ plug-in hybrid แล้วบอกว่าประหยัดน้ำมันโคตรๆต้องคันนี้เลยเป็นระบบ แต่ไฟคันนี้ Avantgarde ผมว่า ดูมีเสน่ห์นะ ดูดูมีเสน่ห์นะ เป็นไฟอ่า แอล อี ดี แบบนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ที่เป็น multi reflector ที่เป็นช่องๆแบบเนี้ย ให้ความแบบว่าไฟมันดูสวยลงตัวดูเซ็กซี่นะครับ โอเค มาต่อกับคันนี้เลย ตึ๊ด อีกคันหนึ่งที่ลดราคาประหยัดพอกัน แล้วก็ได้ชุดแต่ง part เอ เอ็ม จี Dynamic ด้วยนะ เป็น เอ เอ็ม จี Dynamic ที่ดูหรูหราไม่ได้ดูดูไม่ได้ เอ เอ็ม จี พวกลูกสปอร์ตหรือพวก High Performance นะ ถ้า High Performance ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่คันนี้เป็น เอ เอ็ม จี Dynamic นี่มาอันนี้เป็นอ่า แอล อี ดี Intelligent Light ก็คือเป็นแบบเหมือน Multi Beam ลักษณะคล้ายกันนะครับ แต่ว่าคันนี้ยังเขายังเรียกว่าเป็น Intelligent Light นั่นเอง นี่สวย คันนี้ไมล์เจ็ดหมื่นกว่า ล้อ เอ เอ็ม จี Dynamic นี่ล้อโตๆแบบนี้ นะนี่แล้วเป็นทรงแวน รถตระกูลพ่อบ้านซิ่งชอบนะครับบอกเลยว่าพอตระกูลพ่อบ้านซิ่งชอบนะ แล้วบอกเลยว่าคันนี้plug-in hybrid กำลังแรงม้า output รวมเนี่ยอยู่เกือบเกือบสามร้อยเลยนะ อันนั้นก็พอกัน อันนี้ก็พอกัน นี่ก็พอกัน สามร้อยเกือบสามร้อยตัวแรงม้าเกือบสามร้อยตัวแต่แรงบิดนี่บอกเลยว่า ถ้าควบคู่ output รวมกับมอเตอร์เนี่ย torque แรงม้านี่เยอะมหาศาลพอกันเลยนะ อยู่ในค่าพ่อบ้านหรูหราแบบนี้แต่แรงม้า output เนี่ยทุกอย่าง torque ด้วย แรงม้ายิงทีชูที พอๆกับเครื่องยนต์ตัวใหญ่ ๆ เลยนะ นี่ครับ ต่อกันอีกคันหนึ่ง Audi ที ที นี่เลยบอกเลยว่าหล่อในตลอดเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวถังที่ตัวจี๊ดแต่ก็ตัวเล็กแต่จี๊ดต้องพูดคำนี้ว่าตัวเล็กแต่จี๊ดพลิกทั้งยกส่วนก็เอาไม่อยู่นะ มาพร้อมกับชุดไม่ได้มาพร้อมกับชุดแต่งคือเขาเรียกว่าอะไรเป็นชุดแต่งของ S Line ทั้งคันนะครับ เป็น S Line Audi T Audi ที ที ตัวนี้เป็นตัว S Line นะ แล้วก็ล้อเนี่ยมาล้อกับ Vorsteiner แท้ขอบอะไรเอ่ยจำไม่ได้แล้ว ไปดูพร้อมกันดีกว่า ตืดนี่ ขอบ ยี่สิบ ล้อ Vorsteiner แท้แท้แค่ล้ออย่างเดียวนี่บอกเลยนะ แค่ล้อไม่รวมยางนะ ล้ออย่างเดียวบอกเลยว่ามูลค่าแสน หลักแสนนะครับ มีแสนห้าอันนี้บอกเลยว่ามีแสนห้าแน่ๆแค่ล้อ Vorsteiner แท้ๆเนี่ยบอกเลยว่าคุ้มแล้ว แค่เอาล้อแค่ซื้อรถพร้อมล้อเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วหล่อคุ้ม คุ้มเพราะว่าได้ล้อไปด้วยคือล้อมูลค่านี่ก็แพงเอาเรื่องนะครับ นี่เลย แล้ว Audi ที ที ต้องบอกก่อนว่าเป็น gen สุดท้ายที่เขาจะทำแล้วนะ ตัวนี้เนี่ย แล้วดูดิ ไฟวิ่งของ Audi T Audi เนี่ยจะวิ่งเป็น sequential light แล้ว สวย บอกเลยว่าวิ่งดีสวยลื่น นี่ ที ที S Line ล้อ Vorsteiner ฝาเอกลักษณ์ของเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย ถ้าเป็นตัวสปอร์ตของ Audi ต้องเป็นฝาครอบแบบนี้เป็นเหล็กๆ นี่ สวยนะครับ คันนี้มากับไมล์แค่สามหมื่นหน่อยๆ คันนี้นะครับ บอกเลยว่าไมล์กับแค่ไมล์แค่สามหมื่นระบบ Quattro ขับสี่เหนียวไปตีตุ๊กแกแน่นอนคันนี้ ดูฟังดูเหมือน เฮ้ยทำไมรถมันเป็นเหมือนรถกระป๋องเลยแต่เปล่าครับ คันนี้ยัดของ บอกเลยว่า ยัดของในที่นี้ก็คือแบบว่า หมกความแรงต้องพูดอย่างนี้ว่าหมกความแรงไว้ ตัวจี๊ดตัวจี๊ดของค่ายเลยนะ คือ Audi ที ที นั่นเองครับ น่าใช้สุดๆเลย คันนี้ไมล์แค่ไมล์สามหมื่นกว่า จริงไม่จริงปะดูตรงนี้ดีกว่า ดูพร้อมกัน อ่า นี่ไมล์สามหมื่นสองจริง ๆ ด้วยอย่างที่ผมบอกนะครับแต่ผมก็หลงหลงลืมๆนะ เพราะว่าหลายรถหลายคันจัดมาต่อกันคันนี้เลย Porsche Boxster หรือ Porsche Boxster นั่นเองครับ เจ็ดหนึ่งแปด Boxster คันนี้มาอย่างแรกเลยเนี่ยบอกเลยว่าแค่ล้อแล้วก็ตัวสีเนี่ยบอกเลยว่าไม่ไม่ซ้ำใครต้องบอกไม่ซ้ำใครนะ น่าใช้คันนี้บอกเลยว่าหล่อพอกับ Audi ที ที เลยนะ แต่ถ้าอยากได้ความสปอร์ตสุด high-end แล้วก็เป็นแบรนด์ด้วยเนี่ย ต้องคันนี้เท่านั้นนะ แล้วเปิดเหม่งเป็นเบาะภายในสีแดงทั้งหมด แล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นหลังคาแดงนะครับ แบบนี้เป็นหลังคาไอ้ที่มันเป็นรอยที่มันเป็นแบบนี้มันเป็นดอกหญ้านะไม่ไม่ได้มีรอยคนขีดข่วนหรือผ้าขาดไม่มีนะ เป็นดอกหญ้าเฉยๆ โอเค คันนี้มาแค่ไม่แค่หมื่นกับหลักร้อย รู้สึกว่าหมื่นกับอีกแปดร้อยโลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ หรือว่าย้อนกลับไปดูคลิปเต็มได้เลยนะ แล้วนี่อย่างแรกเลยล้อมากับลาย Carrera S เบรกแดงล้อตรงนี้ก็เป็นสีดำเป็นออกดำ piano black ให้ แล้วก็สติกเกอร์คาดประตูเนี่ยเป็น เจ็ดหนึ่งแปด Boxster นี่ครับแล้วล้อหลังก็เป็นสีดำเบรกแดง นี่สวยๆ ฉ่ำๆสียังเงาเงาฉ่ำๆนะครับ บอกเลยว่าน่าใช้ พอรีวิวมาทีฝนมากับฝนเลย <laughs> อ๋อโอเค มาต่อกับอีกคันหนึ่งสุดน่ารักเลย Mini Clubman นั่นเองครับ คันนี้บอกเลยว่าสีเป็น Pure Burgundy ผมก็บอกไปหลายคลิปแล้วเนาะนี่ สี Pure Burgundy คันนี้เบาะภายในก็จะเป็นสีเดียวกันอ่าตัวรถเลยนะครับเบาะสีเดียวกันเลย ฝาตู้กับข้าวแบบนี้บอกเลยว่าน่าใช้นะ โอเค นี่คันนี้มากับแค่ไมล์สามหมื่นหนึ่งพันกว่าโล แน่ๆนิดๆมาอีกคันนึงเลยที่หล่อไม่แพ้กับ ซี แอล เอส เลยนะครับ แต่รักความประหยัดอยู่ แต่แลกแรงบิดแล้วขับในเมืองเป็นหลักเน้นประหยัดน้ำมันขับสบายนั่งสบาย ต้องนี่เลย ซี แอล เอส สามร้อย ดี ครับ นี่เลยนี่เลย ซี แอล เอส สามร้อย ดี นี่มันดีมันดีตรงนี้แหละ สวยเงาฉ่ำอยู่เลยนะ บอกเลยว่า very good นี่กระจังหน้าจากเดิมที่เป็นอ่า Diamond Grille ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นนี่ กระจังหน้าแบบ จี ที สวยๆ สวยๆ เลย โอเค ลักษณะลักษณะของความต่างของ ซี แอล เอส สามร้อย กับ ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เนี่ย อย่างแรกที่ต่างกันเลยที่จะเห็นได้ชัดจากภายนอกเลยนะครับ อย่างแรกคือที่ต่างคือล้อ ducktail แล้วก็ครอบท่อที่จากที่จากออก ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เนี่ยจะเป็นปลายท่อคู่เนาะออกคู่ซ้ายขวา อันนี้ก็จะเป็นท่อท่อท่อเดี่ยวซ้ายขวานะครับ โอเค แล้วล้อเนี่ยก็ล้อจะเป็นล้อห้าก้านคู่ที่เป็น เอ เอ็ม จี Dynamic เป็นล้อดาวแบบนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้าแบบเทคโนโลยีเดียวกัน Multi Beam โอเค นี่ครับ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็น เอ เอ็ม จี Dynamic จืดจืดจืดมา เห็นไหม ถ้ามองแค่ภายหน้าเฉยๆ ถ้ามองแค่หน้ามันเนี่ย หน้าตรงๆ ไม่มีใครรู้เลยว่าเป็น ห้าสิบสาม หรือเป็น สามร้อย นั่นเองครับ แต่ภายในที่ต่างกันเลยภายในนะ ภายในก็จะเปลี่ยนเป็นจากดำคันนี้จะเป็นดำล้วนเนาะ คันนี้จะเป็นเบาะดำล้วน แล้วก็ อ่าตัว ห้าสาม เนี่ยก็จะเป็นดำตัดด้ายแดงพวงมาลัย เอ เอ็ม จี คันนี้ก็จะเป็น dynamic ธรรมดานะครับ แล้วก็ belt คัน belt ห้าสาม เป็นสีแดง คันนี้เป็นสีดำนะ แล้วเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลเทอร์โบนะครับ บอกเลยว่าคันนี้ก็ดุดันไม่เกรงใจใคร แต่เทอร์โบหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะขึ้นอ่าเดี๋ยวผมจะไปรีวิวเต็มคันนี้ให้ฟังเดี๋ยวผมมาพูดอีกทีว่าคันนี้เทอร์ดีเซลเทอร์โบไหม แต่ จี แอล เอส ห้าสาม เนี่ยบอกเลยว่ากำลังแรงม้าเครื่องยนต์ต่างกัน เพราะว่าอ่าดีเซลดีเซลคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ เนาะแต่ส่วนอ่าห้าสามนี่เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ วี หก bi-turbo นะ นี่เป็นเทอร์โบนะเป็นเทอร์โบเป็น โฟร์เมติกพลัสขับ สี่ อันนี้ขับหลังอย่างเดียวนะครับ โอเค <coughs> มาต่อกับอีกหนึ่งคัน นี่เลยนี่เลยเพิ่งเข้าใหม่เดี๋ยวผมมาพูดให้ฟังอีกทีว่ามีรุ่นอะไรบ้างอันนี้กำลังล้างอยู่นะครับ นี่ต้องคันนี้ Hyundai Staria กับ Hyundai เอช วัน มีมาให้แล้วนะรถรถตู้เป็นยานรถตู้ยานแม่ ต้องพูดว่ารถตู้ยานแม่คือ Staria คือรถตู้ยานแม่เลย ล้ำล้ำกล้องมองรอบคันมีมาให้กล้องชัด frame rate ดี จอกลาง frame rate ดีทุกอย่างโอเคเนี้ยบหมดแล้วก็นั่งโคตรสบาย แล้วก็ Hyundai เอช วัน ที่บอกเลยว่ารถตู้ราคาสายประหยัด นี่มีมาให้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมเดินตากฝนก็ได้อ่ะไม่เป็นไร ยอม นี่ Hyundai Staria มีมาให้นะครับ Hyundai Staria นี่ แล้วก็นี่ครับ Toyota Majesty รถตู้ยานแม่อีกหนึ่งคันสุด วี ไอ พี นะครับ บอกเลยว่าผู้บริหารชอบใช้เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งเหมือนกับ Hyundai Staria เลยนะ นี่ครับ เดินงงๆหน่อยนะ อาจจะเดินลัดลัดลัดล้อๆหน่อยไม่สวยอะไรที่ถูกหรือว่ามันสั่นมากเกินไปก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่มี Hyundai Staria สุดล้ำยานขี่ยานแม่ แล้วก็นี่อีกคันหนึ่งโตโยต้าสุด วี ไอ พี ล้ำพอกันแต่ประหยัดกว่าเอาผาดต้องนี่เลยครับ Majesty โอเค แล้วก็ยานแม่ก็เอาเอนี่เลย Staria นะครับ เครื่องเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวทำรายละเอียดอะไรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะมารีวิวเต็มให้ฟังกันนะครับ ว่าคันนี้ทำไมมันถึงเรียกว่าฉายาว่าเป็นยานแม่เทคโนโลยีสุดล้ำเนาะโอเคเดี๋ยวคันนี้ผมมาพูดให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนไอ้นี่น่าใช้นะ Majesty ราคาประหยัดกว่าเอาผ่านหลายแสนอยู่นะครับ ราคาประหยัดกว่ากันเยอะเลย โอเค เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันเนาะ อัปเดตสต็อกเรียบร้อยแล้ว อัปเดตสต็อกแบบเธอมากับฝนเลยนะ โอเคครับ เรื่องราวก็ตามนี้แล้วกัน หากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม เก้า หนึ่ง ห้า ได้เลยนะครับ หรือว่าจะมาดูตัวรถเป็นๆได้เลยที่ โฟร์ King Luxury Car นะครับ เดี๋ยวนะ อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงเส้นเกษตรนวมินทร์ตลาดรถมอเตอร์สแควร์ล็อก บี ห้า เท่านั้นนะครับ โอเค หากลูกค้าคนไหนสนใจก็ดิ่งเข้ามาหรือกิ้งกังโทรเข้ามาสอบถามไม่ว่าจะเป็นคันไหนเนี่ยโทรเข้ามาสอบถามว่าคันนี้ยังอยู่ไหมคันนี้สภาพเป็นยังไงสามารถวิดีโอคอลให้ผมวิดีโอคอลหาได้เลย หรือว่าให้ผมส่งคลิปหรือถ่ายภาพจุดนั้นๆที่ลูกค้าสงสัยว่าต้องมีการชนหนักเกิดขึ้นต้องมีรอยต้องมีอะไรยังไงโอ้เดี๋ยวผมวิดีโอคอลหรือถ่ายให้ดูก็กิ้งกังโทรเข้ามาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยี่สิบห้า ชั่วโมงก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับโอเคนี่เลย โฟร์ King Luxury Car ด้วยนะนี่ครับส่องอยู่ล็อก บี ห้า สองล็อกนี้ล็อก บี ห้า โอเคเรื่องราวก็ตามนี้แล้วกันเนาะหากลูกค้าคนไหนสนใจก็โทรเข้ามานะ อย่าลืมกันล่ะอ๋ออ๋ออ๋อสอบลืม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 อีกพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดฝากกดติดตามกันด้วยนะ เพื่อไม่ให้รถพลาดรถใหม่ๆเข้าใหม่สวยๆแบบนี้ ก็พูดก็พูดเลยแล้วกันขายของเลยแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับโอเค ติดตามรถใหม่ๆสวยๆอย่างนี้ได้ทุกเดือนเลยนะ จะได้อัพจะได้ไม่พลาดรถเข้าใหม่เลยดีกว่า พูดง่ายๆว่าอัพเกือบทุกวัน แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัพเพราะว่าช่วงนี้ รถเข้ามาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาดีมาก โอเคครับ หากลูกค้าคนไหนก็อย่าลืมโทรนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ โอเคครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย